สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ ข่าวที่แฟนทั่วโลกรอคอยหลังลิซ่า BLACKPINK สปอย COMING SOON ค่ะทำเอาแฟนๆทั่วโลกลุ้นใจจะขาดเมื่อศิลปินไอดอลสาวลิซ่า ลลิษา มโนบาล หรือลิซ่า BLACKPINK ค่ะ ได้โพสต์ทีเซอร์พร้อมข้อความว่า ศูนย์สองจุดศูนย์แปด สองพันยี่สิบสี่ COMING SOON ค่ะ หลายๆคนเดากันไปต่างๆนานาลิซ่าตั้งใจสปอยอะไรกันแน่ค่ะ เพลงใหม่สังกัดใหม่ งานใหม่ พรีเซนเตอร์อะไรหรือเปล่าค่ะและล่าสุดค่ะในวันนี้ค่ะลิซ่าได้ประกาศข่าวดีเปิดบริษัทเป็นของตัวเองที่มีชื่อว่า LLOUD เปิดพร้อมแพลตฟอร์มด้านดนตรีและบันเทิง โดยเจ้าตัวเขียนแคปชั่น ขอแนะนำ LLOUD เป็นแพลตฟอร์มเพื่อแสดงวิสัยทัศน์ของฉันในด้านดนตรีและบันเทิงค่ะ ร่วมเดินทางที่น่าตื่นเต้นนี้เพื่อก้าวข้ามขอบเขตใหม่ไปด้วยกันกับฉัน งานนี้ค่ะท่ามกลางบรรดาแฟนคลับทั่วโลกกรี๊ดกราดกันสนั่นเลยทีเดียว พร้อมร่วมแสดงความยินดีกับท่านประธานคนเก่ง ท่านประธานลิซ่าของเราด้วยค่ะโดย LLOUD ค่ะจะเป็นต้นสังกัดที่บริหารจัดการงานของศิลปิน พร้อมสร้างประสบการณ์ก้าวข้ามแนวเพลง และเชื่อมโยงคนต่างรุ่นเข้าด้วยกันค่ะ โดยมีแกนหลักเป็นความมุ่งมั่นที่จะก้าวข้ามขีดจำกัด พร้อมสร้างสรรค์แนวเพลงต่างๆ ให้ฮิตติดชาร์ตค่ะงานนี้ค่ะหลังจากที่ลิซ่าประกาศข่าวดี ก็สร้างเสียงฮือฮาและกระแสตอบรับดีไปทั่วโลกเลยทีเดียว มีคนดังและแฟนๆ เข้ามาแสดงความยินดีกับน้องลิซ่าเป็นจำนวนมากค่ะ อีกทั้ง แฮชแท็ก LLOUD ยังพุ่งติดเทรนด์ X หรือ Twitter อันดับหนึ่งเลยทีเดียว เรียกว่ารับประกันความปังตั้งแต่เปิดค่ายค่ะ สมเป็นตัวท็อประดับโลกค่ะ